สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นเรื่องระเบียบวิธีการทำซ้ำแบบจาโคบีนะครับ เราจะเริ่มเขียนระบบสมการเชิงเส้นนะครับ ในรูปแบบที่มันกระจายออกมานะครับ แม้ว่ารูปแบบเมทริกซ์จะกระทัดรัด แต่ว่าเขียนแบบนั้นแล้วจะอธิบายยากนะครับ เราเลยกระจายเขียนออกมาเป็นสมการแบบธรรมดานะครับ ก็เป็น เอ หนึ่ง หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง สอง เอ็กซ์ สอง เนี่ยบวกไปเรื่อยจนถึง เอ หนึ่ง เอ็น เอ็กซ์ เอ็น เท่ากับ บี หนึ่ง นะครับ แล้วก็มีอย่างเงี้ยทั้งหมด n สมการ เนื่องจากว่าตัวไม่รู้ค่าเนี่ยมีทั้งหมด n ตัวคือ เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ เอ็น การจะใช้ระเบียบวิธีการทำซ้ำแบบจาโคบีได้เนี่ยเมทริกซ์ A เมทริกซ์สัมประสิทธิ์เนี่ยจะต้องเป็นเมทริกซ์ที่มีคุณสมบัติที่เรียกว่าเด่นในแนวทแยงนะครับ เด่นในแนวทแยงหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าสมาชิกในแนวทแยงเนี่ยนะครับก็คือพวก เอ หนึ่ง หนึ่ง เอ สอง สอง เอ สาม สาม ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น เอ็น เนี่ยนะครับ ขนาดของมันเนี่ยก็คือเราใช้สัญลักษณ์เป็นค่าสัมบูรณ์นะครับ มากกว่าตัวที่เหลือผูกรวมกันมาหมดเลย ตัวที่เหลือผูกรวมกันมาหมดก็คือเอาเอาขนาดมาเหมือนกันนะครับ ก็คือเครื่องหมายไม่สนใจเอามาบวกบวกบวกกันที่เหลือมัดรวมกันมาก็ยังยังสู้ไม่ได้ ถ้าเมทริกซ์สัมประสิทธิ์เนี่ยมีคุณสมบัติเช่นนี้แล้วเนี่ยเราจะใช้ระเบียบวิธีการทำซ้ำแบบจาโคบีหารากของระบบสมการออกมาได้ ความหมายของสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือเราก็มาเขียนกระจายได้เป็นแบบนี้นะครับ absolute เอ หนึ่ง หนึ่ง มากกว่าหรือเท่ากับนะ absolute เอ หนึ่ง สอง บวก absolute เอ หนึ่ง สาม บวกไปเรื่อยถึง เอ หนึ่ง เอ็น นะครับ ซึ่งตรงนี้จะต้องเป็นจริงทุกๆสมการ ก็เป็นจริงไปเรื่อยจนถึง เอ เอ็น เอ็น ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็จะเรียกว่าเมทริกซ์สัมประสิทธิ์มีคุณสมบัติเด่นในแนวทแยง แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงครับ เราก็จัดรูปสมการ จัดรูปสมการยังไงครับ ในสมการที่หนึ่งเนี่ยเราก็ใช้ a หนึ่ง หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นหลักนะครับ แล้วก็ย้ายข้างก็คือย้ายทุกสิ่งอย่างเนี่ยไปไว้ทางด้านขวามือของสมการนะครับ แล้วก็เหลือแต่ เอ หนึ่ง หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอาไว้นะครับ แล้วก็ค่อยเอา เอ หนึ่ง หนึ่ง เนี่ยมาหาร แล้วเราก็ทำอย่างนี้กับทุกๆสมการนะครับ ก็จะได้ว่า เอ็กซ์ สอง เท่ากับ หนึ่ง ส่วน เอ สอง สอง แล้วก็คูณกับอะไรครับ บี สอง แล้วก็ลบตัวที่เหลือทุกตัว แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนถึง เอ็กซ์ เอ็น แล้วจากตรงนี้จากสมการชุดที่อยู่ทางด้านขวามือเนี่ยนะครับ เราก็เอามาสร้างความสัมพันธ์เวียนเกิดได้ ดังต่อไปนี้ก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยของรอบใหม่จะเท่ากับอะไรครับ ไอ้ทางด้านขวามือของสมการเนี่ยเอา x ของรอบเก่ามาคำนวณ เอ็กซ์ สอง ก็เช่นเดียวกันนะครับ เอ็กซ์ สอง ก็คือคำนวณได้โดยที่เอาค่าเก่าของ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สาม อะไรเนี่ยมาคำนวณทั้งหมด เอ็กซ์ สาม ก็เช่นเดียวกันนะครับ เอาค่าเก่ามาคำนวณหมดเลย สรุปแล้วระเบียบวิธีการทำซ้ำแบบจาโคบีจะใช้ x ค่าเก่ามาคำนวณ x ค่าใหม่ทั้งหมดทุกสมการ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างนี้บอกว่าให้หารากของระบบสมการด้วยระเบียบวิธีการทำซ้ำแบบจาโคบีโดยใช้ค่าเดาเริ่มต้นเป็นเวกเตอร์หนึ่ง เวกเตอร์หนึ่งก็หมายความว่าเวกเตอร์ที่สมาชิกทุกตัวเนี่ยเป็นเลขหนึ่ง โดยใช้ ค่าคลาดเคลื่อนยินยอม สิบกำลังลบหก แล้วก็วัดคุณภาพของรากที่ได้โดยใช้ค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์ จากระบบสมการที่โจทย์ให้มา เราจะต้องมาตรวจสอบก่อนว่าเมทริกซ์สัมประสิทธิ์มีคุณสมบัติเด่นในแนวทแยงหรือไม่ โดยทำการคำนวณง่ายๆดังนี้นะครับ ก็คือนำ สัมประสิทธิ์ในแนวทแยงเนี่ยมาเปรียบเทียบกับ ผลรวมของค่าสัมบูรณ์ของสัมประสิทธิ์ของตัวที่เหลือในแต่ละแถวนะครับ ซึ่งก็จะพบว่าในทุกๆสมการเนี่ย สัมประสิทธิ์ในแนวทแยงมีค่ามากกว่าผลรวมของค่าสัมบูรณ์ของสัมประสิทธิ์ตัวที่เหลือรวมกัน ทุกสมการ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ในกรณีนี้เป็นเมทริกซ์ที่มีคุณสมบัติเด่นในแนวทแยง จากนั้นเราจึงสร้างความสัมพันธ์เวียนเกิดได้ ดังนี้นะครับ ก็ย้ายข้างมาทีละสมการก็จะเห็นว่าผมหอบเครื่องหมายลบมาด้วย ผมหอบเครื่องหมายลบมาด้วยเนี่ยนะครับ ตรงนี้ลบ เอ็กซ์ สอง ผมหอบมาด้วย เพราะว่าตอนเขียนโปรแกรมเราสามารถที่จะใส่ค่าสเกลาเป็นบวกเป็นลบได้หมด ดังนั้นผมจึงเขียนโดยที่เอาเครื่องหมายมาด้วย ทุกตัวเอาเครื่องหมายมาด้วยนะครับ ถ้ามีเครื่องหมายลบผมจะเอาเครื่องหมายลบมาใส่ด้วย เพื่อให้ทุกตัวมันเป็นลบหมดนะครับ เพราะว่าเวลาเขียนโปรแกรมเนี่ยเราไม่มาดูว่าตรงไหนเป็นบวกตรงไหนเป็นลบนะครับ เราย้ายมาคือถือว่าย้ายมาลบทางด้านขวามือของสมการเนี่ยย้ายมาลบทั้งหมด ถ้ามีเครื่องหมายลบก็ต้องหอบมันมาด้วย ซึ่งเราก็จะได้ทั้งหมดเนี่ย สี่สมการวิธีการคำนวณดังนี้ก็คือหลังจากที่เรามีค่าเดาแล้วเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเนี่ยเราก็แทนค่าตรงนี้แล้วก็ดำเนินการคำนวณไปเรื่อยๆนะครับ มาดูรายละเอียดการคำนวณกันนะครับ ในกรณีที่ k เท่ากับหนึ่ง นั่นหมายความว่า k ลบหนึ่งก็คือศูนย์จะได้ x ศูนย์ก็คือค่าเดา ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าเป็นเวกเตอร์หนึ่งหมายความว่าเวกเตอร์ที่สมาชิกทุกตัวเป็นหนึ่งหลังจากนั้นเราก็คำนวณ x หนึ่งของรอบที่หนึ่งนะครับ ก็แทนค่าเข้าไปในความสัมพันธ์เวียนเกิด ตรงนี้ x k ลบหนึ่งก็จะกลายเป็น x ศูนย์แล้วเราก็นำตัวเลขหนึ่งเนี่ยมาแทนค่าลงไปนะครับ ก็เลขหนึ่งตรงนี้ก็เลขหนึ่ง นะครับ สังเกตดูว่าเครื่องหมายลบเนี่ยนะครับ ตรงนี้เครื่องหมายลบมีเครื่องหมายลบอยู่นะครับ มาถึงตรงนี้ก็เครื่องหมายลบก็ยังอยู่ แล้วก็เอาเลขหนึ่งมาแทนค่า แล้วก็คำนวณออกมาได้ x หนึ่งเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ในทำนองเดียวกัน เราก็จะหา x สองได้นะครับ ก็เอาความสัมพันธ์เวียนเกิดมาใช้แล้วก็แทนเลขหนึ่งลงไป เดี๋ยวจะเห็นมีเครื่องหมายเครื่องหมายลบอยู่นี้กับตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยลบมีอยู่นี้กับตรงนี้ แล้วก็ได้ค่าออกมาเป็น สองจุดหนึ่งแปดหนึ่งแปด ซ้ำ ทำนองเดียวกัน x สาม อ่ะคำนวณแล้วก็แทนค่าลงไป แทนค่าลงไปได้เท่าไหร่ครับ ได้ลบ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ x สี่ แทนค่าด้วยหนึ่งหมดเลยนะครับ x สอง x สาม ตรงนี้แทนค่าด้วยหนึ่งหมดเลย ก็จะได้ หนึ่งจุดหกสองห้า ตรงนี้เนี่ยก็จะต้องเตรียมเนื้อที่นะครับ ในกรณีที่คำนวณมือเนี่ยนะครับบนกระดาษเนี่ยนะครับก็จะต้องเตรียมเนื้อที่นิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่าผมแสดงการคำนวณออกมาทั้งหมด สาม step ด้วยกัน ก็คือเขียนความสัมพันธ์เวียนเกิด แทนค่าแล้วก็หาค่าตัวเลขออกมานะครับ เวลาทำในกระดาษก็ต้องเผื่อเนื้อที่ไว้หน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นก็คำนวณค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์โดยหาขนาดของ เอ็กซ์ หนึ่ง ก่อน เอ็กซ์ หนึ่ง ก็หาขนาดก็คือทำยังไงครับ ก็คือเอาตัวเลขสีแดงๆตรงนี้สี่ตัวเนี่ยนะครับ แต่ละตัวยกกำลังสองก่อน ยกกำลังสองนะครับ แต่ละตัวยกกำลังสองแล้วก็บวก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 กัน แล้วเป็นยังไงครับ ถอด square root ถอด square root ออกมาก็ได้ขนาดของเวกเตอร์ตรงนี้ได้ สองจุดเก้าเจ็ด ถัดมาเราก็หาผลต่างนะครับ เราเอาเวกเตอร์ลบกันนะครับ ผลต่างเอาเวกเตอร์ลบกันเนี่ยก็ต้องได้ตัวเลขออกมาสี่ตัว แล้วก็แต่ละตัวก็ยกกำลังสองแล้วก็ถอด root ตรงนี้อ่ะผมแจกแจงรายละเอียดให้นิดนึง อย่างตรงเนี้ยลบ ศูนย์จุดห้า เนี่ย เอาอะไรมาตั้ง เอาอะไรมาเป็นตัวลบ ก็คือเอา ศูนย์จุดห้า เป็นตัวตั้ง แล้วก็เอา หนึ่ง ตรงเนี้ยมาเป็นตัวลบนะครับ ถัดมาก็เอา สองจุดหนึ่งแปดหนึ่งแปด ซ้ำเนี่ยเป็นตัวตั้ง แล้วก็ลบ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปทุกตัว แล้วเราก็คำนวณค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์ได้ โดยนำโดยนำผลต่างตรงนี้นะครับ ผลต่างเวกเตอร์ผลต่างที่หาขนาดแล้วเนี่ยนะครับ หารด้วยตัวมันตัวมันเอง ตัวใหม่ตัวใหม่นะครับ ผมเรียกตัวใหม่นะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดแปดห้าสาม ซึ่งก็ยังมากกว่าค่าคลาดเคลื่อนยินยอม เราก็คำนวณต่อในรอบที่สอง ซึ่งในรอบที่สองเนี่ย k ลบหนึ่งก็คือเท่ากับหนึ่งก็จะเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็เอา เอ็กซ์ หนึ่ง ไอ้สีแดงตรงนี้มาสวมใส่ตรงนี้เข้าไป แล้วขั้นตอนการคำนวณก็เป็นเหมือนเดิม ขั้นตอนการคำนวณก็เป็นเหมือนเดิม ก็หา เอ็กซ์ หนึ่ง ของรอบที่สอง ก็เอา เอ็กซ์ สอง รอบที่หนึ่ง มาใช้ เอ็กซ์ สาม รอบที่หนึ่ง มาใช้ ก็คำนวณก็แทนค่าลงไปนะครับ แทนค่าลงไปก็จะได้ค่า เอ็กซ์ หนึ่ง ของรอบที่สอง ออกมาทำนองเดียวกัน เอ็กซ์ สอง ของรอบที่สอง ก็ผมก็จะโชว์สาม step ทุกอัน เห็นไหมครับ โชว์สาม step ทุกอัน ตรงนี้อาจจะเห็นว่าโอ้โห เครื่องหมายลบมีหลายหลายซ้ำหลายซ้อนจังนะครับอ่ะย้อนกลับมาดูนิดนึงนี่เห็นไหมครับ ลบ ลบ แล้วก็ เอ็กซ์ สาม แต่จะเห็นว่า เอ็กซ์ สาม เป็นลบอีกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นไงครับ ลบ ลบ แล้วข้างใน เอ็กซ์ สาม ก็ติดลบอีกนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเวลาเขียนเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ มันทำงานให้คุณได้ถูกต้องไม่ต้องกังวลนะครับ ถัดมาก็หา เอ็กซ์ สาม หา เอ็กซ์ สาม ก็ค่อยๆทำนะครับ เว้นเนื้อที่ไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ ในการสอบออนไลน์เราต้องเว้นเนื้อที่ไว้หน่อย เพื่อที่จะเขียนรายละเอียดโชว์ work ให้ผมเห็น หลังจากนั้นก็เป็นยังไงครับ ก็คำนวณค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์ก็หาขนาดของของ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สอง ก็เอาตัวเลขสีแดงเนี่ยสี่ตัวเนี้ยเนี่ยยกกำลังสองแต่ละตัวยกกำลังสองรวมกันก่อน แล้วก็ถอด square root นะครับ ก็ได้ สองจุดสามเก้า ถัดมาก็หาผลต่างนะครับ หาผลต่างของ x ในรอบที่สอง กับ x รอบที่หนึ่ง ก็เป็นยังไงครับ ตัวแรกเนี่ย ศูนย์จุดห้าสาม อะไรเนี่ยนะครับ ก็คือเอา หนึ่ง จุดศูนย์สามแปด ลบด้วย ศูนย์จุดห้า ตรงนี้นะครับ ตัวที่สองเนี่ยลบ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เลยเนี่ยก็เอา หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดห้า ลบด้วย สองจุดหนึ่งแปดหนึ่งแปด ซ้ำทำอย่างนี้ออกมาได้ตัวเลข สี่ ตัวเลข แล้วก็ยกกำลังสอง เอามารวมกันถอดรูทอีกก็ได้ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ห้า หลังจากนั้นก็หาค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์ ได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดสี่สองสามแปดหนึ่งเก้า ซึ่งก็ยังมากกว่าค่าคลาดเคลื่อนยินยอม ก็คำนวณต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์ต่ำกว่าค่าคลาดเคลื่อนยินยอมจึงจะหยุดคำนวณ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแสดงตัวอย่างการคำนวณบนสเปรดชีตต่อไปนะครับ